สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ อยู่กับผมรายการ gg gamer วันนี้ผมก็จะมาสอนการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับ ในโปรแกรม Discord นะครับผมพอดีว่าคุณเฟรนซ่าทีวีเขาขอมาผมก็เลยจะจัดให้นะครับผมโอเคนะครับ เราไปแบบรวดเร็วเลย ขั้นแรกนะครับกดไปที่เฟืองตรงนี้นะครับ Use setting นะครับ ขั้นที่สองกดตรงนี้นะครับ ขั้นที่สามเลือกเลยนะครับ ภาพที่เราต้องการ สมมติผมอยากได้ภาพนี้ Open ตรงนี้ไปนะครับ ปึ๊บเราก็จะได้ภาพที่เราต้องการแล้วนะครับผม แต่ผมไม่ขอเอาภาพนี้แล้วกัน เอาภาพเก่านี่แหละดีแล้วนะ ดีแล้วครับ ปึ๊บ open หรือว่าใครที่อยากเปลี่ยนชื่อเป็นอีเมลนะครับ ก็ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้เลย เปลี่ยนไปลบอะไรก็ได้แล้วแต่ครับ แต่ผมจะไม่เอาแล้วกัน แต่มีข้อแม้นะครับว่าถ้าเกิดคุณทำอย่างนี้แล้ว ก็ต้องใส่รหัสเพื่อยืนยันตัวตนด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็จะมาสอนคลิปสั้นๆนะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้นะแล้วคนที่รู้แล้วก็รู้ไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดซับด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ